บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกาเปละวสุสมิงมหาวณีมหันตาภิกขุสังเคะสติงจิจามติหิภิกขุสติหิทัพีเหวะอรหันติหิสติหิจาโลตัตหิเทวตาเยปุเยนะธนิปิตาคงติภควันตังสนายะภิกขุสังกัญจะ อัลโควจะตันังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอต่าังโห PA. สิหยังโผละควาปัจเจสุว kind of um ิหารติกับปแล้วอุตชมิงมหาวนีมหาตาภิกขุสังเคณัตถิงปัญจมติหีพิขุสติหีสัพเพหีวะอรหันติหีตัศนิจจาลวัตถิหีเทวตาเยปูเยนะอัตติปติฏหานุปัสวันตังณนายะภิกขุสังขันจะยำนุนัมยำปิเยนะปะควาเตนุปัสการเมืยามะอุปัสการเมตวาปะขาวโตสันติกีิปะเจขาคาถาปะเตยามัติ อัโคตาเทวตาเสยยะธาปินามะปรวาปุริโสสมะทิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาเลยตังวาภาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัจระหิตาภควาโตปุรโตปาทุระหังสุ อรโธตาเทวตาพระคันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตังสุเอกามันตังติตาโขเอกาเทวตาพระควมโตสถิกีมังคตังกปาสิมหาสมโยปวานาสมิงเทวกยาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรมะธรรมยังทักิตาเยวะอ布拉จิตตสังกติอรโธ布าเทวตาพระควมโตสถิกีมังคตังกปาสิสตระพิคโวสมาสหังสุจิตตังอัตโนุจุกังมังสุสารติวะเนตานิฆะอิตบายจิริยานิลักขันติปฏิตาติอรโธ布าเทวตาพระควมโตสถิกีมังคตังกปาสิเจตวา ขีรังเจตวาปาริคังอินทักีรังโอหะจักรมีชาเจจันติสุทาวิมาราจขงปตาสุตันตาสุสุนาคาติอารโขบราเทวตาพระครัปโตสุเกติมังคสังกปาติเยเกจิพุตังสันลังกตาสีนาเตพระพิสันติอภัยยภูมิปภหายามนุสังเตหังเทวะกายังบริบุเรสันติติอารโขพระวาภิกขุมันตีสีเยภูเยนาภิควทัสสุและก็ทศสุเทวตา สันนิปาติตาโหติตถาคะตังทถานายะพิขุสังคัญจะเยปิเตพิคเวอะเฮสุงอธิตัมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระคมวันตานังเอตตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาเหสุงเสรย่าทาปิมายหังเอตระหิเยปิเตพิคเวพระพิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระคมวันตานังเอตตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระพิสันติเสยย่าทาปิมายหังเอตระหิอจิกิตามิพิคเวเทวะกายะนังนามณิเจติิกเว เทวะกายนังนามิตังสุนาทะสาธุการมันอสิกโรตะปัสสิสามิติเอวันพัิติโกเตภิกขูภควมโตภัจจสุสุมาควาเอตตะทวุจะสิโลกามนุตกะสมิยัตภูมาทัสสะตาเยสตาขิริขพลังปิหิตตาสมาหิตาปุทุสีหวะสรีนาลมังสัพิธรรมปนโอทาตวนาสุตตาวิปัสสนาวิลาปิญโยปัญชเตจัตวาวณีกัปิรวัตวเวจัตโตมัตยิสัตถาสาวะเกสาสนีรตี เทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิภวเตจะอัสมากะลุงสุสวะพุตระศาสนังเตสัมปาตุรหุยานังอมนุสานะทัศนังอเปเกียสัตมัตถะภูสหัสังอัตตสัตตเริงสตังเอกีสหัสานังอมนุสสารมัตสัสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสภาพุตตะหุตัจจะสพังอภิญญายะวะวิจตวานะจักมาตัวมัจยิสัทธาสาวกีสหเสนีเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิภวเยโวหังกิติจิสามิคิราหิอนุปกะโส ตาสหัสขาเวขาภูมากขปิเลวัตวามิทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสัจิโนโมทามนาพิกาวงพิคูนังสัมิตินวังนางแชสหัสาหิมาวตายะขานันจารวินโนมิทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสัจิโน โมทัมานาพิกามุงพิคูนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหะสายะขานันตะวันิโน่อิติมนโตชุติมันโตวะนะมันโตยะสัจินโนะมทัมานาพิกามุงพิคูนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสาหะสายะขานันตะวันิโน่อิติมนโตชุติมันโตวะนะมันโตยะสัจินโนะมทัมานาพิกามุงพิคูนังสมิติงวนังเวสามิจารปัญจสตายะขานันตะวันิโน่อิติมนโตชุติมันโตวะนะมันโตยะสัจินโนะมทัมานาพิกามุงพิคูนังสมิติงวนังคุมพิโรราชาไคโคเวปุัสันิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยักษานางปิรุปาสติภูมิพิโราชาไรโกโสปัสสัมมิตินังปูริมันจะที่สังราชสตตระโทปัาสติขัชธพนังอธิปติมหาราชายาติโสภุตตปิตาสาพพระโวโชนะมามหาพนาที่มันโตพิจิมันโตวันนันมันโตยาติโนโนมงมานาพิกามงพิกูนางทัมติมินังทระษินันจะที่สังราชาวิรุโโหตุปัาสติภูมิพันธนังอธิปติมหาราชาญาติโสปุตตปิตาสาพระโวโชนามามหาพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันลมันโตยัสสัตตินุโมทัศนาภิกามุญภิกขุนังสทวิตินุนังปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรุโขปัสาะสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพัโวชนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันลมันโตยัสสัตตินุโมทัศนาภิกามุญภิกขุนังสทวิตินุนังปุตตะลันจะที่สังราชากุเวโลตประสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพัโวชนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันละมันโตยัง ปุริมาที่สังทศจัลโสทศขีเนนะวิรุหะโกปชีเมนะวิรุปโขกุเวโรจัลังที่สังจตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันทธรรมนาอสันสุวรรณีกะปิลาวัทเวทิสังมายาวิโนทาสาอากูวันจันทิกาสตามายาคุเตนคุวิเวนคุวิภูจักวิภูโตสะจันทโนกามาสโทจักขินุกันทุนิขันทุจักปานาโทอุปมัญโยจักธีวสุโตัวจามาติจิตตะสีโนจักขันตโพนโรละชาสนุะักู อาคูปัญจสิโคเจวะติมพดูสุริยะวัชสาเอเตจันเดยจราชาโนคันสภาสหาราชุภีมงสมนาพิกามงพิคูนางธมบดีวนังอาตาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัญจากาคัมภส,สัทลาอาคูป,ปายาคาสหายทิพยามนสาสตลาละทาจักอาคูน,น,ออา,นา,า,าคายะส,สติโนเอราวโนมหาราโคสุปะคาธมบดีวนังเยนะคาลาชีสหัสารันติทิปาติชาปัชิวิสุสาจัคูวิหายาสาเตมัชปะ วนามชะชบตาทิตราสุปันนาอิติเตสนามังอวิยันตานะคะราชานามาสิสุปันนโตเขีมนพะมกษิพุโทโธสนะห,หิวาจาหิพวะหายนตานาคาสุปสันนาสนนามังสุพุธทธังชิตาวชิระหัตเถนะนโมทังอสุราสุตาพาตรวะทวัเตเศติที่บันตูยัสสิโนุกระกัญชามหาพิสมาอสุราธานวีคสาวิปจิตติสุจิติจะมหาราโธนโมจีสหะตเจตจักริปุตานังสเปวิโรจนามกาสันในหิตวาพระริงเสนาังลาหุพระธรรมปาระขมง ธรรมโยธานิพพันเตปิคูนังธรรมติงวะนังอโปจัตเทวาปตวีจัตเตชัวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัเสรีทัศตากายาสพีนานาตะนิโนอิทิมนโตชุติมนโตวนละมันตยัสัจิโนโมทามนาพิกามุงพิกูลังธรรมติงวะนัง เวียนทุจเทวาสหริจเตอธมาจเตุเวยมานัทสุปานิสาเทวาจันทมาคูพุรคิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูพุรคิตานักขตานิพุรคิตาวาอาคูมัทวะลักกาวสุวังวสุนังวัตโวเสธโสกูปะคะปุรินโศท่เสรีฐีตตากายาตะเพนนานัตบวนนิโนอิทิมนโตพิติมนโตวะนันโตยัสตินโอมทัปนาพิกามุงพิโคนังเตมติงโกนังอาทาคูสหภูเทวาชะลามคิริคาริวะอริตกาเจโรชาจอุมาปุพพานิพาสิโนวัอจุจจาอนจกา สุเรยยลกอาคูอาควาสวีธนูท้เสรษฐีธารกยาสภีนันตะวณิโนอิทิมตติมตวะัมตย่ัโนโัอนาภพิกามุงภิขุนังัพพติงวนัง สมานามหาสมานามารุษามนุษสุจมาคิตทาสุขิยาอากูอากูมโนสุสิกาอัสาคูหรโยเทวายีเจรุจิตวาสิโนประคามหาประคาอากูเจวายะตัสทิโนท่าเสติฐีท่าตากายาตาเพีนันาตาวินโนอิทิมโตชุติมโตนาโมโตยะตัสทิโนโมทัมนาภิกามุงภิกูนังธมิติงมนังสุกากุรุมหาอนุณาอากูเวคันราสหะอุทาแตคัยขาปาโมกขาอากูเจวาวิจักขนาสตามตาหาตัลคัตหาลัคชามิสกาจะยะตัสทิโนท่ายางอาคาภะชิโนโยทิสาอภิิวสต ทัาเศรษฐีทศกัณฐ์กายาตะเพียนอนันตวรริโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสตินโนโมทัมนาพิกามุงพิคูนังสัมพิจินังเขียนวิยาตุสิตายามากัตถกาจะยัสตินโนสัมพิตกาละมาติถาโชติเนว่าจะอาตวานิมานริจิโนอาภูอาสักูปรนิมิตาทัาเสรษฐีทศกัณฐ์กายาตะเพียนอนันตวรริโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสตินโนโมทัมนาพิกามุงพิคูนังสัมพิจินังท่าเศรษฐีทวกนิกายาตะเพียนอนันตวรริโนนามันวจินะอัตจุง พุทธะชาติมัคคีรังโอคาตินมะนาถวังตะเขีโมคะตารังนาคัจางจะทวะอติตาติดังพามาพระมุตโตจะปุตตาอิทิมตโตสหะสันังกุม,มารโอจิโซจะสุปะคาธรรมิติงวนังท่าธรรมโลกาณังมหาพามาป,ป,ปโโิจิตติอุปปันโนชิติปโตพิตพตสมากายโยยะติตโซท่าเสตชะอิสระอาคูปเจก,กวะทวัดติโนเตสจักมัชโตอาคาหัลโตปรวาลิโต เตเจัสเพยพิกันเตสินเทีเทเวสพามคีมาราเสนาพิกามิปัสสะขนะหะสะมันที่ยังอิสานขนะหัะทะพัสสะลาเคนาพันธมุตโวตมันตาปริวาเลสะมาโวมุจิสาโคยนังอิติตทะมหาธินโกรณาธินังอเปสิปานินาตระมาหัจจะสลังัตวานะเพระวังยะถาปุพพสกูเมโวทะยันโตุสวิชุโกูตัาโทปัสสาวติสังคุตโตสยังวสีตัจจะสภังอภินยยะวะคิจวานะจักรมาตตาโตมันติยิตตาสาวกีธาเสนีระเตมาราเสนาพิกันตาเตวิชานะถะพิคโว เตรจากอาตับประมกกรุงสุทวาพธิษาสันธนังวิจักราเีหิปักามงงเนถังโลมปีอิทยุงสัพเพวิจิสังกรมาพยาติจายาศาศิโนโมวสติสหาภูติหิธรรมกาเตแค่ใสุตทธิ